ขอบคุณครับ
ว้าว เอาละสุดท้ายท้ายสุดอยากให้ต้นฝาก
ฝากผลงานเหรอ
ตังไว้กับพี่หน่อย
ไม่ใช่แล้วนะ
อยากให้ฝากผลงานที่เห็นว่าไปถ่ายด้วยจันทร์พุธจันทร์อังคารพุธ
ก็ ผลงานอัปเดต แล้วอะไรอีก
แล้วก็ เห็นว่าปลายปีหน้าจะมีอัลบั้มเก๋ๆ
อ่าฮะ
ด้วย
ครับผม
ฝากไว้เลยครับ
สำหรับก็ผลงานละครที่เพิ่งผ่านพ้นไป2เรื่องนะครับสวรรค์เบี่ยงกับใจร้าวก็
เดี๋ยว
นะ ยังไงก็ อะไร
คุณว่าดูเหมือนกัน
ใช่ไหม
แกเป็นส่วนไหนอ่ะ
เห็นป่ะ ฮะ เป็นเด็กขนของเป็นเด็กขนของในฉากฮะเป็นเด็กขนของในฉาก
เป็นพี่ วิท ย์ผลิตเหรอครับ
วิปริตใช่
อ๋อ อ๋อ
อ่ะ
มุกนี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
จุกเลยนะครับ แล้วสองเรื่องนั้นทำไมพี่ไม่เห็นเนี่ย
ก็ สองเรื่องที่ผ่านพ้นมาไม่เห็นเหรอ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
ดูเหมือนจะเป็นพนักงานเสิร์ฟใช่ไหม
เรื่อง เด็กขนของเด็กขนของยกกองนะครับก็หลายคนอาจจะยังไม่เห็นนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวของ อ๋อแล้ว อ่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยมาเต็มๆนะครับเรื่องเศรษฐีข้างเคียงนะครับผม
ครับ โอ้
นะฮะ ตอนนี้ก็มันเริ่มถ่ายกันไปได้เกินเกือบครึ่งแล้วเกือบครึ่ง
เดี๋ยวครึ่งแล้วตอนแรกเป็นเขียงใช่ไหม
เล่นเป็นใคร
หรือว่าเป็นเศรษฐีหรือว่าเป็นเขียง
เล่นเป็นอะไร เล่นเป็นพระเอกอะ
เป็นเป็ด
ฮะเล่นเป็นคนที่หล่อที่สุดในเรื่องอ๋อ
เป็ดยากจน
ไม่ใช่ด้านนี้
อ๋อ
ความจริงใช้ไหมไม่ถูกวิธีนะ
อ๋อเหรอ
ที่จริงมันต้องใช้อย่างนี้อ่ะ ใช่ไหม
พอแล้ว
เราเล่นนะครับก็ผลงานละครไป
อ่ะ
แล้ว
on air เมื่อไหร่ที่อาตู่บอกไหม
on air ประมาณเดือนเมษา
เมษาอ๋อเริ่มใกล้แล้วสิ
ใช่ครับ หลายคนเห็นไปยังครับที่ teaser มาวันนั้น
เห็น teaser ยังครับ
อาจจะ คลิปลงไปแล้วนะครับคือได้ทำอะไรหลายอย่างมากพี่จริงๆละครเรื่องนี้
ทำอะไรบ้างซักผ้า
ซักผ้าถูบ้าน โดดเชือกไม่ใช่แล้ว
เราลองทำอะไรบ้างฮะในเรื่องนี้
ดำน้ำ
จริงๆอ่ะเอามีดำน้ำด้วยเหรอ
จริง มีดำน้ำเพราะว่าปกติไม่เคยอยู่แล้วไงก็มาลงน้ำแบบที่เป็นแบบน้ำอะครับที่
อ๋อ
เห็นภาพป่ะฮะ ฮะ
ดำน้ำจะลงทรายหรือเปล่า
ดำน้ำมันยังพูดไม่จบน้ำที่เป็นแบบน้ำ ดำๆอะ
อ๋อดำน้ำคือน้ำดำ
น้ำขี้เป็ดอะ คือแบบว่าเลี้ยง
อ๋อโคลนเขาเรียกที่บ้านพี่เขาเรียกว่า
มัน เขาเรียกว่าน้ำอะไรอะ
กินโคลนสาบควาย
ที่แบบว่า กินคนสามควายเหรอคือเขาเลี้ยง
กินโคลนสาบควาย
คือที่นั่นเขาเลี้ยงเป็ดอยู่ครับแล้วก็มีคอกเป็ดอยู่นะเวลา
อันนี้เขาเรียกว่า
เป็ดแบบว่าอยากลงน้ำก็ลงมาในน้ำเวลาขี้ก็ขี้ลงในน้ำและน้ำก็ไม่ถ่ายเทอยู่ตรงนั้น
อ๋อ เขาเรียกว่าโคลนตมน้อง
ประมาณนั้นแหละ
นั่นแหละโคลนนะครับ
ดำลงไปดำผุดดำโผล่หลายรอบมากไม่ว่าจะเป็นดำน้ำ นอกจากนั้นได้
คิดว่าเป็นเดซีดินะ
ฮะ
ผิวได้สวยเลยฮะ
นอกจากนั้นได้
แล้วก็อีก
เล่นมายากลด้วย
มายากลด้วย
ถูกต้องนะครับ
ยังไงฮะ
จะเล่นให้ดูนะฮะ
ได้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 อ่ะเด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 
คือจะทำให้เสกให้หน้าตาที่หล่ออยู่แล้วเนี่ย ทำให้ขี้เหร่นะฮะ
โอ้ ยไม่เคยเห็นต้นขี้เหร่เลย
หน้าตาของพี่โอนะฮะ คอยดูนะฮะ ตา หนึ่งสองสาม เป็นไงฮะอันนี้หน้าที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งนะฮะ หนึ่งสองปุ๊บ หนึ่ง
พอแล้วไหม คือปัจจุบันก็หน้าอุบาทอยู่แล้วจะยิ่งไปกันใหญ่แล้วฮะ
นะ โอ้พี่ขอบคุณมากเลยช่วยมากเลยไม่งั้นไม่ได้พี่ที่แย่เลยนะผมเนี่ยฝืดเลยอ่ะ
เออ นั่นสิ
ขอบคุณมาก
ตกลงจะร้องอีกเพลงไหมล่ะ
โอ้ยพอแล้วฝากผลงานแล้วนะครับ
โอเคเอาฝากไว้แล้วก็ที่สำคัญก็คือ
คือ The Master The Master
อัลบั้ม The Master
พูดแบบว่าต้อย The Master นะ
อ่ะ ก็คืออาต้อยบอกงี้เลย นี่ต้องก็คือ
The Master
The Master
จริงเหรอเมื่อคืนเหรอพูดอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้สำเนียงพี่โรนินยาโรนินยา
อ๋อเป็นพี่ใช่ไหม ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆก็สักเที่ยงคืนเปิด ก็จะเจอนะครับเปิดเวลาก่อนหน้านี้อาจจะไม่เจอนะฮะ
หลายคนบอกว่าตอน
ต้นอาจจะเพราะว่าต้นอาขับรถไปเติมลมอยู่ข้างทาง ข้างล้อละชั่วโมงหนึ่ง
เออ
สี่ล้อก็4 ชั่วโมงนะครับที่ปั๊มลมมันเสียไง
เออ น่ะ
ใช่
บอกว่าหลับบ้างอะไรบ้างก็ได้
ใช่บอกว่าเจอ
เจอพี่เขาบางทีรอส่งเข้านอนตี 3ตี 4ไม่หลับตาก็เป็นหมีแพนด้ากลับมาทุกคนเพราะมองดูต้นในทีวีเมื่อไหร่มันจะนอน
ผมพยายามนอนเร็วที่สุดแล้วนะครับจริงๆนอนก่อนเลยนอนก่อนเลยเหนื่อยแต่เมื่อวานพอดีว่า
ทำไมไม่หลับไม่นอน อะไรนะ อ๋อ
ชิลไปหน่อยนะเล่นกองก็เลยหลับไปด้วยง่วงมากไม่ไหวหลับก่อนเมื่อวานเป็นวันที่นอนดึกที่สุดหรือเปล่า
สิว อ๋อครับ
ใช่ไหม กี่โมงฮะ ตี 3เหรอครับมีคนนอนดึกกว่านี่ใช่ไหมครับ
หลายๆคนก็บอกว่าจะหลับแล้วหลับสิอะไรเงี้ย
คราวหน้าเดี๋ยว6 โมงเย็นปุ๊บนอนเลยนะฮะโอเคไหมครับ
โอ้ อันนั้นก็เกินไปฮะ
ฮะถ่ายละครกลับมาปุ๊บ6 โมงเย็นนอนเลยนะไม่ซ้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็
อันนี้ที่สำคัญโหวตเยอะๆหน่อย
อะไร
ให้ M1 เขาบอกว่าคนที่ได้ที่1 Master เนี่ยจะได้
ไม่ เราเดี๋ยวนะ
20 ล้านเนี่ย
เวอร์ อะไร20 ล้านเลยเหรอ
ไม่ไปเป็นพนักงานขายตามร้านต่างๆร้าน1ไม่มีร้าน2ไม่มีไอ้ร้านที่20
อ๋อ เราจะไม่ขายของไม่อยากขายของนะครับเพราะว่า
อ๋อเหรอ
คนเราถ้าเกิดแบบว่ายังไงถ้าเขาจะโหวตเขาก็โหวตเองแหละ
เออ
ถ้าเขา
มันก็ต้องรู้นะว่าใครมีน้ำใจไม่มีน้ำใจเนาะ
ไม่ สมมติพี่พูดไปแทบตายต่อให้เอา กับเท้าขอขมาพวงมาลัยไปไหว้เนี่ย
เออ
ถ้าเขาไม่ชอบเขาก็ไม่โหวตใช่ไหมล่ะ
ใช่ พวกไร้น้ำใจอย่างเงี้ยพวกไร้น้ำใจอย่างเงี้ยไม่โหวตก็ไม่โหวต
โอ้ยใครบอกที่นี่มีแต่คนใจดีทั้งนั้นเลย
ก็
ไม่ใจอะไรนะแล้วก็
สู้แฟนคลับที่เชียงใหม่พี่ไม่ได้เลยโอ้โหโหวตตลอด
ทำไมอ่ะ ปวดเลย
โหวตออก
นั่นน่ะดินะเหมือนกันเลย
เออ
อ้าว
อ่ะส่งท้ายสุดท้ายท้ายสุดนะครับขอบคุณกับ
ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ ชิลมากนะครับชอบบรรยากาศอย่างนี้นะครับไม่
อาทิตย์หน้าจะมาอีกไหมครับเนี่ย
รู้สึกไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ
จริงเหรอ
พี่กี้บอก
พี่กี้บอกว่าเดี๋ยวไม่แน่นะ
ดีแล้วจะได้ให้น้องออกมาอะไร
ถ้าโชคดีจะเซอร์ไพรส์
เจอโลกภายนอกนะ
ถ้าโชคดีจะเซอร์ไพรส์ออกมาอีกอาทิตย์หน้า
ทำไมให้ไปเล่นที่ไหนสนามหลวงเหรอพี่เขาหน้า
คาดว่าจะเล่นในบ่อนี่แหละนะฮะเพราะจะได้โดนน้ำสะอาดสะอาดบ้าง
ลงไปในน้ำตรงนี้เป็นเวทีกลางน้ำ
ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่กี้มากนะครับขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ วันนี้เราได้มา ร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันเนี่ยก็ อาจจะไม่ค่อยได้เตรียมตัวไง ชิวๆก็อยากจะ ร้องเพลงที่อยากจะร้องร้องเพลงที่ ตัวเองอยากจะส่งผ่านความรู้สึกไปนะครับไม่รู้ว่าใครรับได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า ปกติผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งไงฮะก็ พร้อม
อาชีพจะไม่มีอาชีพ
ฮะ
MC แล้ว
จริงๆพี่ต้นจะเริ่มลด
อยู่กับต้น
step การพูดตัวเองลงมาแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันปากมากลดแล้วเหรอเนี่ย ลดแล้วจริงๆอันนี้คือเป็นตัวของผมเลยอยู่ในบ้านจะรู้ผมคนพูดน้อย นะครับไม่ใช่เหรอทำไมใส่หัวอย่างนั้นล่ะพี่ พูดน้อยจริงๆนะ เราพูดน้อยๆแต่ทำเยอะๆดีกว่า
เออ
นะถูกคอนเซ็ปต์ อ่ะ หมดแล้ว
จะต่อยไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับ The Emporium ด้วยนะครับจัดงานดีๆกับ Emporium Acoustic Summer Breeze นะครับขอเสียงปรบมือด้วย ขอบคุณพี่ต้นด้วยนะฮะ
ขอบคุณพี่โอครับผมขอเสียงให้แฟนคลับพี่โอหน่อยครับ
ขอเสียงให้แฟนคลับพี่โอ
แฟนคลับพี่โอแฟนคลับพี่โอนะ
ขอบคุณมากนะฮะ ฟังดูดีมากต้น
ดูดีดิอันนี้คือเป็นศิลปินนะอันนี้เป็นนักร้องอันนี้เป็น MC แล้วกันวันนี้ดูการแต่งตัวก็รู้แล้วครับ
เอางี้ ขออนุญาต เช็ดเท้าน้องนิดหนึ่ง
<laughs> ทำไมอ่ะ
พูดเล่น
ขอบคุณพี่โอมากๆวันนี้
อ่ะ
ได้มาร่วมงานกันจริงจัง
ครับ ก็เดี๋ยว
นะ
เห็นแล้วว่าพารากอนกับ The Emporium ยังไงเขาจ้างพี่ไปตลอดอยู่แล้วนะฮะ
เหรอ
ตั้งแต่เซ็นสัญญา 20 ปีใช่ไหมครับพี่เก้
วัง โอ้ย
ไม่ได้บังคับนะฮะแต่ว่าต้องทำนะฮะ must to do
แถวบ้านเรียกมัดมือ ชกแล้วก็กระทืบซ้ำอีก2 ทีนะฮะ
yeah ขอบคุณต้นมากด้วยนะครับจะต้องเข้าบ้านแล้วด้วยนะครับที่สำคัญต้องขอบคุณเรื่องราวดีๆแบบนี้กับแฟนคลับทุกๆคนแล้วก็หลายๆคนที่มาช้อปปิ้งที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็หลายๆคนที่อยากได้บรรยากาศแบบนี้อีกรับรองว่า
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
The Emporium จัดสิ่งดีๆแบบนี้ให้ตลอดแน่นอนเพียงแค่คุณแวะมาช้อปปิ้งที่นี่กับ The Emporium Shopping Complex ของเรานะครับขอให้มีความสุขกับการรับประทานอาหารมีความสุขกับการช้อปปิ้งที่สำคัญก็คือว่า มาที่นี่ได้ใจทุกสิ่งที่ The Emporium ขอบคุณและสวัสดีครับ